สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน มาพบกับ Teacher อรพิน ในสาระการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดเรื่องปริศนาคำทายพยัญชนะ และอ่านทบทวนสระกันค่ะ ลับสมอง เกมจับคู่สระที่เหมือนกัน ข้อที่หนึ่ง เด็กๆลองสังเกตสิคะ สระอะที่เหมือนกันอยู่ตรงไหนเอ่ย เฉลย สระอะที่เหมือนกันอยู่ข้างล่างนี่ไง ข้อที่สอง สระอาที่เหมือนกันอยู่ตรงไหนนะ เจอแล้วใช่ไหมคะ สระอาที่เหมือนกันอยู่ตรงกลางนี่ไง ข้อที่สาม สระอิที่เหมือนกันอยู่ตรงไหนเอ่ย เฉลย สระอิที่เหมือนกันอยู่ข้างบนนี่เอง ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดหนูน้อยคนเก่งกันนะคะเด็กๆ เด็กๆหยิบมาแล้ว เปิดไปที่หน้า ยี่สิบสอง ได้เลยค่ะ ภาระงานคือ ให้หนูหนูคนเก่ง กากบาททับพยัญชนะที่เป็นคำตอบให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูตัวอย่างหนึ่งข้อกันค่ะ ตัวฉันคือใคร มีใจห้าวหาญ ต่อสู้ผู้รุกราน ป้องกันประเทศ เด็กๆคิดว่าตรงกับพยัญชนะอะไรเอ่ย คำตอบคือ พยัญชนะทอทหารค่ะ ให้เด็กๆกากบาทพยัญชนะทอทหาร และระบายสีพยัญชนะทอทหารให้สวยงามนะคะ ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว เรามาอ่านทบทวนรูปสระกันนะคะ เพื่อให้เด็กๆจำได้แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go สระอะ สระอะ มีสองหัว สระอา สระอา เหมือนไม้เท้า สระอิ สระอิ ไม่มีขีด สระอี สระอี มีหนึ่งขีด สระอึ สระอึ มีวงกลม สระอือ สระอือ มีสองขีด สระอุ สระอุ มีหนึ่งขา สระอู สระอู มีสองขา เด็กๆจำกันได้มากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วอย่าลืมหมั่นทบทวนบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย